โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะท่านกำลังรับชมรายการมาดูกะ Channel นั่นเอง ตอนนี้ก็มาพบกับเกมมูชิคิงนะฮะ อืม part ที่สองละ ไม่ได้ cast นานแล้วโอ้ เฮ้ย ไม่มีเกมอะไรเล่น อืม อะไรเนี่ย มีโหมดเชื่อมต่อกันด้วยเหรอ อืม อันนี้อะไรอะ นะฮะ โหมดเชื่อมต่อก็ไม่รู้จะเชื่อมต่อใคร เอไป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  ไปไหน นอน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  นอนไหนว่าลืมแล้ว นี่นี่นะ อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ อ้อ ไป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 เขาเรียกเขาเรียกตรงนี้ อืม คือเกมนี้มันก็เกมแบบอย่างนั้นแหละ เออ เล่นแก้เบื่อ เฮ้ย บทพูดมันเยอะมากเลยนะเนี่ย <laughs> ยอมเลยจริงๆ เอ้ย เกมนี้ มา โอ้โหเลยได้สู้แล้วโอ้ <laughs> ใครอะไรเนี่ย อ่ะฮะ ตัวของเราก็ อืม จัดอย่างดีแล้ว ดูสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ตัวอะไร <laughs> ตัวนี้ตัวอะไร เรามาลองดูดินะฮะ ถ้าไม่ตาย อืม นี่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 อ่ะ ถ้าไม่ตายกันไกล เออรู้สึกว่าจะได้ของใหม่มานะ อันนี้ป่ะ อันนี้ เอ้า ไม่ทันเหรอ มีเวลานับด้วย อือหือ อ่าฮะ อ่ะ โอ้โห เอ้ย ไอ้กันไกลเออเจ๋ง โอ้โห ช็อตเลย ค้อนค้อนค้อน อ่ะ อืม ชนะ โอ้ย เกือบเกือบ เอ ออกผ้าออกผ้า อืม เรียบร้อย มันเร็วไปไหม โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากรรไกรก็ได้ โอ้โห เอาผ้า เอาแพ้ เอา โอ้โห ปิวเลย ขอนขอนขอน โอ้ยแพ้ เฮ้ย อ่ะฮะ มันเร็ว มันเร็ว ไม่ชนะว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเร็ว รู้สึกปรับแล้ว อืม เกมนี้มันต้องใช้ไม่ใช่ความเร็ว นี่คืออะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ ได้มาจากไหนวะ <laughs> ได้มาจากไหนวะ อ่าอ่านี่นี่นี่ เอ ถ้าไม่ตาย รู้สึกว่าถ้าไม่ตายท่านี้มันจะแรงมากเลยนะ part ที่แล้วเนี่ย ไป แล้วก็ อันนี้อะไรอ่ะ อืม เอามาให้หมด อ่ะ โอ้โห ไม่ได้ท่าไม่ตายผ้าตลอดเลยคืออะไร เอา เออว่ะ ลืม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  ลืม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  อ่ะฮะ โอ้โห ตาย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  โดนหมุนเลยโอ้ย ยอมยอมยอม อ่ะฮะ เฮ้ยทำไมมันมันไม่มีดวงเลย <laughs> คืออะไร เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาการ์ดไปเอาการ์ด ไปหาการ์ด อ่ะ อืม มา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  เออ อะไรอ่ะ ตัวนี้เหรอตัวนี้รู้สึกได้แล้วป่ะ มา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 สู้มาสู้ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปแก้แค้น นี่ตัวนี้แหละสามเขาเนี่ยแหละ อืม นะฮะค้อน เอากรรไกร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 ท่าเนี้ยเอา ท่านี้แรงแล้ว ผ้า ท่านี้ อ่าฮะโอ้ คำรามอย่างดีเลย <laughs> มา โอ้โห อืม เอา โอ้ย คือตาแรกอ่ะมันให้ดูอยู่แล้วว่ามันจะออกอะไรเออแต่ตาที่สองมันให้ซุม เฮ้ย กำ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  ผ้าผ้าผ้า อ่ะ อ่ะกรรไกร กรรไกรเฉยเลย อ่ะผ้า อืมเรียบร้อย อ่ะฮะ อีเออ ตายป่ะ โอ้โห สุดยอด อ่ะฮะ อืม สู้อีกสู้อีกสู้อีก <laughs> สู้อีก อันนี้ได้อะไรอ่ะ ถ้าไม่ตาย มา อืมเมื่อกี้เมื่อกี้รู้สึกว่าได้ตัวใหม่ เอ นี่ก็สามเขาปะเนี่ย สามเขาพลังน้อยมาก มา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  เอ่อท่าไม่ตายเอาท่านี้เอา ลองท่าใหม่ๆมั่ง อืม เอามา อืม อ่ะฮะ จุ่มน้ำไปเลย <laughs> อะไรของมันเนี่ยออกผ้าใช่ไหมเราออกกรรไกรอ่ะ อ่ะ อืออืมล็อกแฮมเมอร์ <laughs> โอ้ ดินชักตาย อ่ะผ้า โอ้ชนะแล้วไม่ต้องห่วงแล้วดูสิ อืม โอ้โห เหลืออีกนิดเดียว เอกรรไกร อ่ะตาย <laughs> ชนปุ๊บตายปั๊บ อืม อ่ะฮะ อีกสักตาที่ <laughs> เมื่อกี้รู้สึกได้การ์ดใหม่ ลองใช้ท่าใหม่ สองเขาเหรอ อ่ะฮะ อืม อืม เอ มีมีแค่นี้เองเหรอ เอ เฮ้ยนี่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 ตัวนี้ตัวนี้เออ อืม อะไรนะมันมันเขาอะไรนะลืมละ เอ๊ะท่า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  มันมีนับเวลานะ ไม่ใช่ท่านี้เอาท่านี้ก็ได้อ่ะ เอ๊ะนี่อันใหม่ เอ๊ะนี่อันแรกแรกอ่ะ มา อ่ะ ไป อืม คำรามอย่างดีเลย <laughs> ออกผ้าแล้วออกกรรไกรเอา จ๋อ อืมมาปุ๊บก็เปิดท่าไม่ตายเลย <laughs> หมุนเลย ตาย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  <laughs> ค้อน อืมชนปุ๊บตายปั๊บ พอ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  โอเค อืม อือฮึ ไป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  ไปไปไปนอนได้ละ อืม อือฮึ โอ้โห ในในบ้านในบ้านในบ้าน <laughs> บ้านเราอยู่ไหน เอ้นี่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 หลังนี้ อืม นอน อืม อ๋อฮะมีไก่ขันด้วย เพิ่มมาสองขีดไอ้ไฟฟ้านี่มันเพิ่มคืออะไรอะ save ก่อน save ก่อน save ก่อน <laughs> save ก่อน โอเค มา เฮ้ยอืม ได้เวลาแก้แค้นแล้ว อืมไหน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 นี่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 ตัวโคตรเจ๋งเลย ออกลง ถ้า อืมมีเวลาเลือกตั้งเยอะเอาท่านี้ก็ได้ อ่ะ แล้วก็ กรรไกรท่าหมุนอยู่ไหนวะ <laughs> ท่าหมุน อ่ะฮะ แล้วก็อันนี้ท่า ล็อกแฮมเมอร์อืม ไอ้ท่าทุ่มนั่นเอง โอ้โห เฮ้ยสู้เขาได้เลย <laughs> เปิดมาก็ตายแล้วเนี่ยโอ้โหเออเออเออ <laughs> โอเค อ่า อ่ะมีมีการหลอกด้วยมีการหลอกด้วย อ๋อครั้งแรกมันมันไม่ได้หลอกครั้งที่สองมันให้หลอกให้เราใช้กรรไกรไง อย่างนี้เอง ค้อนอ่ะ อืม <laughs> เฮ้ยเจาะไอ้ rock hammer อืมเออทุ่มสามครั้ง เรียบร้อย <laughs> ชนะละ ง่ายมาก อะไรเนี่ยเอ้ย นะฮะมีอะไรต่ออีกอืม โอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋งมีคนมาหาเรื่อง ไป เจอด้วงของเราซะมั่ง <laughs> หน้าร้อนก็ต้องเล่นด้วง เกี่ยวกันไหม อืม ท่าค้อนเหรอ ท่าค้อนไม่ได้ออกเลยเอ้ย เอา ออกแต่กรรไกรล็อกแฮมเมอร์ เอาท่าอื่นมั่งท่าอื่นมั่งท่านี้ท่าอะไรวะเนี่ย อ่าผ้าท่าอะไรเนี่ย โอ้ ร้อยแปดสิบ <laughs> โอ้ เห็นแววชนะแล้ว เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกกรรไกรก็ได้ อืออืม เรียบร้อย สองตา ออกผ้าเออ ไอ้ทุ่มเลย เรียบร้อย ค้อน ค้อนค้อนค้อนท่าไม่ตาย โอ้โห มันใช้ท่าไม่ตาย เจ๋งอะเจ๋ง อืม ตายเรียบร้อย โอเค อืมชนะแล้ว <laughs> ดูสีหน้ามันสิ นี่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 มา เฮ้อ เจอกันหน่อย <laughs> มีเด็กน้อยมาหาเรื่องอีกแล้ว เออ อืมเอาตัวไหนดีเนาะ เอ เฮ้ยได้ตัวนี้มันก็เสียเปรียบเกินเอ้ย เอาเอานี่ดีกว่าร้อยเดียวเอง <laughs> ร้อยเดียวร้อยเดียว ท่าไม่ตาย เอ้ย ท่านี้คุ้นๆ ไม่เคยเห็น อ๋อท่านี้ท่านี้ กรรไกร อ่ะท่านี้ เหลืออีกนิดเดียว อ่ะมา มากันให้ครบ อืมชอบเสียงนี้เหลือเกิน <laughs> โอ้ กรรไกร ค้อนมา อือ <laughs> น็อก ผ้า อ่ะ ค้อน เอา โอ้โห โอ้ อะไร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 มันจะใช้อะไร อ่ะ เรียบร้อย อืมชนะแล้วเนี่ย เรียบร้อย เอาอีกตาหนึ่งเหรอ เฮ้ยไม่เข็ด ตายแล้ว <laughs> โอ้ยโอ้ยยังมี อ่าอ่าตาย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  โอ้เล่นอย่างนี้เลยเหรออืมอันนี้ก็ได้ มา <laughs> ผ้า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  อ่าฮะ เอ้ย เสียบอืม ตาย โอ้โห <laughs> โอเคครับก็สำหรับ part นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับเจอกัน part หน้าฮะบ๊ายบาย